สวัสดีครับ Biz Essential วันนี้นะครับในส่วนของที่เกี่ยวเนื่องกับการสอบบัญชีนะครับท่านผู้ประกอบการนะครับอาจจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะเวลาเราดำเนินธุรกิจผ่านการจดทะเบียนจัดตั้งเป็นบริษัทขึ้นมาเนี่ยเราต้องมีการสอบบัญชีเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อให้เข้าใจถึงความสำคัญของการสอบบัญชีนะครับที่สิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ครับคงจะแบ่งออกเป็นประมาณ สามสี่ ประเด็น ประเด็นแรกเราคงจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมถึงต้องมีการสอบบัญชีเกิดขึ้นนะครับการสอบบัญชีมันมีความสำคัญอย่างไร แต่แล้วพอเราเข้าใจเรื่องของความสำคัญของการสอบบัญชี เข้าใจพื้นฐานของการสอบบัญชีแล้วเนี่ยใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับเป็นเจ้าของกิจการ เป็นผู้สอบบัญชี หรือเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการในการสอบบัญชีอย่างไร อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราต้องทำความเข้าใจร่วมกันนะเสร็จแล้วเวลาที่ผู้สอบบัญชีเข้ามาเนี่ยครับหน้าที่ของผู้สอบบัญชีเนี่ยเขาก็ต้องทำอะไรบ้าง แล้วความแตกต่างระหว่างการสอบบัญชีกับกิจการจดทะเบียนทั่วๆไปกับกิจการที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะมีความแตกต่างที่เป็นสำคัญอย่างไรในหน้าที่ของผู้สอบบัญชีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราคงมาดูในผลลัพธ์ว่าแล้วเวลาที่ผู้สอบบัญชีเขาทำงานของเขาเนี่ยครับผลงานของเขาออกมาเนี่ยที่เราเรียกว่าเป็น รายงานของผู้สอบบัญชี หรือเรียกว่าเป็นความเห็นของผู้สอบเนี่ยมันมีรูปแบบของความเห็นของผู้สอบบัญชีอย่างไรบ้าง ทีนี้ในมุมของผู้ประกอบการเนี่ยครับเวลาเราอยากนำเสนอกิจการของเราเนี่ยให้กับผู้ที่สนใจเนี่ยนอกจากเราจะเล่าสตอรี่แล้วว่าเราดำเนินธุรกิจอย่างไร เรามีอนาคตในการเติบโตของธุรกิจอย่างไรเนี่ยอีกอันนึงเนี่ยครับที่มันจะเป็นเครื่องมือหรือว่าอาจจะเป็นล่ามแปลภาษาอันนึงที่จะเล่าให้ฟังว่าแล้วสิ่งที่เราอธิบายไปในเชิงคำพูดเมื่อกี้เนี่ยมันวัดผลของมันอย่างไร แนวโน้มของธุรกิจเรามันเป็นอย่างไรเนี่ยครับอันนึงที่จะคอยบอกอันนี้ได้เนี่ยเราเรียกตรงนี้ว่าเป็นรายงานทางการเงินนะครับหรือเราอาจจะเคยได้ยินชื่อในเรื่องรูปแบบของงบการเงินขึ้นมานะครับ งบการเงินมันบอกอะไรเราบ้าง งบการเงินเนี่ยถ้าเราไปดูองค์ประกอบของงบการเงินเนี่ยครับมันกำลังบอกในมุมมองของกิจการเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ห้า อย่างที่สำคัญ อย่างแรกเลยครับมันบอกเรื่องของฐานะทางการเงิน มันบอกฐานะทางการเงินณจุดเวลาครับหรือเราอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับงบดุลเราอาจจะเคยได้ยินชื่อเรื่องของ งบแสดงฐานะทางการเงิน ความสำคัญของมันคืออะไรครับความสำคัญของมันคือไอ้งบแสดงฐานะทางการเงินอันนี้ครับมันบอกว่าณจุดเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยกิจการมีฐานะทางการเงินอย่างไรนะครับมันคล้ายๆกับมีคนมาถามเราเนี่ยครับว่าเอ้ยวันนี้คุณรวยแค่ไหนมีฐานะอย่างไรนะครับก็ก็อาจจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าณจุดเวลานี้เราลองมานับซิว่ากิจการเนี่ยมีสินทรัพย์อะไรบ้าง เราลองมาดูซิว่ากิจการเนี่ยมีภาระที่เป็นหนี้สินอะไรบ้าง พอเราเอาสินทรัพย์เนี่ยหักกับหนี้สินแล้วเนี่ยมันเหลือเป็นส่วนของเจ้าของหรือส่วนของผู้ถือหุ้นมีอะไรบ้าง อันนี้มันก็บอกฐานะทางการเงิน มันไม่ได้บอกว่าการจะวัดว่าใครร่ำรวยกว่าใครอะไรเงี้ยครับ การจะมองว่า บุคคลหนึ่งเนี่ยกิจการหนึ่งเนี่ยมีฐานะดีกว่าอีกกิจการหนึ่งอย่างไรเนี่ยเวลาเรามาเปรียบเทียบกัน บางครั้งเราไม่ได้วัดแต่ตัวว่าเราใครมีสินทรัพย์มากกว่ากัน มันก็เหมือนกับคนเราเพื่อนกันนะครับเวลาเราเรามานั่งดูกันบางคนต้องดูองค์ประกอบอื่นว่าสินทรัพย์มากหนี้สินมากตามหรือเปล่า ถ้าสินทรัพย์มากหนี้สินมากส่วนของเจ้าของเหลือน้อย จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้รวยไปกว่า ฐานะเขาไม่ได้ดีไปกว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งที่สินทรัพย์น้อยหน่อยแต่หนี้สินน้อยมากๆหรือไม่มีหนี้สินเลย ฐานะของส่วนของเจ้าของเขาอาจจะมีมากกว่าคนแรกซะด้วยซ้ำนะครับ อันนี้มันบอกฐานะทางการเงินนะครับ อีกรายงานหนึ่งที่มันจะบอกตรงนี้ครับ นอกจากบอกฐานะทางการเงินแล้วมันบอกผลการดำเนินงาน คราวนี้เราไม่ได้วัดเป็นจุดเวลาครับ เราวัดเป็น period of time หรือช่วงเวลา เรากำลังวัดว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผลประกอบการของกิจการเนี่ยเป็นอย่างไร มีกำไรหรือมีขาดทุนมากน้อยเพียงไร อันนี้เราเรียกว่าเป็นงบกำไรขาดทุนนะครับ มันบอกผลประกอบการนะบอกว่าปีที่ผ่านมากิจการค้าขายมีรายได้เท่าไหร่ มีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายต่างๆเท่าไหร่ เหลือเป็นกำไรเท่าไหร่ เสียภาษีออกไปเท่าไหร่ เหลือเป็นกำไรสุทธิเพื่อที่เข้ามาเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นหรือส่วนของเจ้าของเท่าไหร่ อันนี้ครับเป็นเรื่องของการบอกผลประกอบการ อีกอันนึงมันจะบอกเรื่องของการแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของครับ ก็คือผลประกอบการเนี่ยมันจะบอกว่าเจ้าของเนี่ยรวยขึ้นหรือว่าจนลง นอกจากนั้นแล้วมันจะมีเรื่องของการเพิ่มทุนมีการจ่ายปันผลคืนไปให้กับผู้ถือหุ้น อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่บอกเรื่องของการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ อีกรายงานหนึ่งนะครับเราเรียกว่าเป็นงบกระแสเงินสด เราอาจจะเคยได้ยินนะครับว่างบกระแสเงินสดเนี่ยมันจะบอกว่ากิจการแล้วใช้เงินได้เงินมาอย่างไรใช้เงินไปอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วงบกระแสเงินสดเนี่ยครับมันกำลังทำรายงานเราเนี่ยผ่านกิจกรรมหลักสามกิจกรรม กิจกรรมแรกเรียกว่ากิจกรรมดำเนินงาน เรามีเงินสดได้มาจากกิจกรรมดำเนินงานใน activity อะไรบ้างนะครับ ส่วนที่สองเราบอกว่าเป็นกิจกรรมลงทุน นอกจากเราค้าขายมีเงินเข้ามาแล้วเนี่ยเราเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในการซื้อที่ดิน ซื้อเครื่องจักรสร้างโรงงานใหม่ หรือไปลงทุนในหุ้นในกิจการที่เกี่ยวข้องกัน อันนี้เรียกกิจกรรมลงทุน อีกกิจกรรมหนึ่งเรียกว่าเป็นกิจกรรมจัดหาเงินนะครับว่าการที่เราจะได้เงินสดได้มาเนี่ยมันได้มาจากการที่เราต้องไปกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินหรือเปล่าจากธนาคารหรือเปล่า หรือว่าเรามีการไปจ่ายชำระคืนดอกเบี้ยจ่ายชำระคืนเงินต้นจากธนาคารหรือเปล่า กิจกรรมพวกนี้ครับเราเรียกว่าเป็นกิจกรรมจัดหาเงิน เวลาเราดูงบกระแสเงินสดแล้วว่ากระแสเงินสดต้นงวดไปจนถึงปลายงวดเนี่ยเรามีเงินสดจากการ ทำมาหากินเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงเนี่ยก็ดูผ่านสามกิจกรรมนี้สุดท้ายในมุมของรายงานทางการเงินเนี่ยครับมันต้องไปดูเรื่องของหมายเหตุประกอบงบการเงินรวมถึงสรุปนโยบายการบัญชีที่สำคัญตรงนี้ครับจะเป็นหลักในการจัดทำนโยบายการบัญชีที่ใช้รวมถึงรายละเอียดต่างๆประกอบรายการที่เรานำเสนอมาเมื่อสักครู่ตรงนี้รวมทั้งหมดเนี่ยครับเราเรียกมันว่ารายงานทางการเงินถึงตรงนี้นะครับ เวลาเราไปติดต่อกับผู้ประกอบการบอกว่าผู้ประกอบการชี้ว่าอันเนี้ยรายงานทางการเงินฐานะทางการเงินผลการดำเนินงานของกิจการเป็นแบบนี้คุณเอาไปดูแล้วคุณพิจารณาตัดสินใจเราก็จะบอกว่าอันเนี้ยมีใครมารับรองให้หรือเปล่ามีใครมาช่วยตรวจสอบไหมว่ารายงานทางการเงินที่คุณเอามาให้ดูเนี่ยมันถูกต้องครบถ้วนอย่างไรตรงเนี้ยครับมันถึงเป็นทำไมว่าเราต้องมีการสอบบัญชีการสอบบัญชีอ่ะก็คือเอา บุคคลหนึ่งที่เป็นอิสระจากผู้จัดทำมันขึ้นมามาคอยตรวจสอบว่าการตรวจสอบอันเนี้ยการจัดทำงบเงินอันเนี้ยมันน่าเชื่อถือนะมันถูกต้องนะเป็นไปได้นะมันก็เหมือนมีมีคนกลางคนหนึ่งมาคอยดูว่าสิ่งที่สิ่งที่คุณทำขึ้นมาเนี่ยมันได้มาตรฐานนะมันมันดูน่าเชื่อถือนะยิ่งคนกลางเนี่ยเขายิ่งมีความน่าเชื่อถือมากเท่าไหร่เนี่ยครับมันก็สร้างความเชื่อมั่นกับผู้ใช้งบการเงินมากขึ้นมากขึ้นว่าอันนี้เขาจะทำให้เขามีความมั่นใจในข้อมูลที่เขาเอาไปใช้ในการตัดสินใจอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดครับว่าทำไมถึงต้องมีการสอบบัญชีทีนี้การสอบบัญชีหรือการจัดทำรายงานเนี่ยมันมันใช้ระยะเวลาหรือว่ามันมีเงื่อนเวลาในการเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้อย่างไรนะครับถ้าเราเป็นบริษัทจำกัดธรรมดาเนี่ยครับเราจะต้องถูกบังคับให้จัดทำรายงานทางการเงินเนี่ยอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งรวมถึงต้องให้มีผู้สอบบัญชีเนี่ยเข้ามาตรวจสอบรายงานทางการเงินนี้นะครับแล้วก็นำส่งเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันเพื่อจะนำเสนอกับผู้ถือหุ้นนะครับอันนี้คือบริษัททั่วๆไปแต่อีกมุมนึงถ้าเรากำลังเข้าสู่การเป็นบริษัทจดทะเบียนนะครับเรากำลังจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยบริษัทจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์เนี่ยครับถูกกำหนดว่ากิจการเนี่ยต้องนำส่งรายงานทางการเงินเนี่ย ปีละสี่ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับสี่ครั้งที่ว่าเนี่ยจะรวมถึงรายไตรมาสสามครั้งเราเรียกว่างบการเงินรายไตรมาสงบการเงินรายไตรมาสเนี่ยต้องนำส่งทุกๆสามเดือนแล้วก็ต้องมีการสอบทานโดยผู้สอบบัญชีนำส่งภายในสี่สิบห้าวันเสร็จแล้วพอมันทำส่งไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามไปพอครบสี่ไตรมาสครบปีนะครับเราก็มาทำสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นรายงานทางการเงินประจำปีหรืองบการเงินประจำปีนะครับงบการเงินประจำปีเนี่ยมีกำหนดนะครับว่าผู้สอบบัญชีเนี่ยต้องเข้ามาตรวจสอบแล้วก็รับรองงบการเงินประจำปีเนี่ยแล้วก็กิจการต้องนำส่งภายในหกสิบวันหลังจากวันสิ้นงวดถึงตรงนี้ครับผู้ประกอบการจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเราต้องมีการจัดทำรายงานทางการเงินมันมีความสำคัญยังไงแล้วทำไมถึงต้องมี คนกลางเข้ามาคอยรับรองหรือว่าเข้ามาดูว่ารายงานทางการเงินที่ผู้ประกอบการจัดทำขึ้นมาเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถืออย่างไร อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับว่าทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับการสอบบัญชี พอเราเข้าใจความสำคัญของการสอบบัญชีแล้วเนี่ยตัวละครที่เกี่ยวข้องกับการสอบบัญชีเนี่ยมีใครบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปถัดไปครับ